ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ อยู่ไกลฝูงชนไม่เป็นไร สวัสดีทุกท่านนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสล่วงหน้าค่ะ <laughs> ล่วงหน้าก่อน มีความสุขมากเลยเวลาเดินเข้ามาในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะ เห็น ต้นการตกแต่งที่สวยงาม แล้วก็มีความรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เดือนแห่งความสุขจริงๆนะคะ ข้าพเจ้าก็ลองไปค้นดูว่าปีที่แล้วข้าพเจ้ามาแบ่งปันวันที่เท่าไหร่นะคะ ข้าพเจ้าก็ไปค้นพบว่าแบ่งปันเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวานะคะ ใกล้คริสต์มาสมากเลย แล้วหัวข้อก็คล้ายๆกันนะคะ ท่านก็จะได้ยินเรื่องราวของข่าวดีค่ะ ข่าวดีในวันคริสต์มาส ข่าวดีที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เสด็จเข้ามาในโลก ทำไมเราเล่าเรื่องราวนี้ไม่เคยเบื่อคะ เพราะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของข่าวดีค่ะ เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าประสงค์ให้มนุษย์ทุกคนได้รับรู้และเข้าใจ พร้อมที่จะเปิดหัวใจของท่านรับองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะ หัวข้อวันนี้อัศจรรย์ในทุกสิ่ง ในทุกสิ่งหมายความว่าสิ่งที่พระเจ้าเขียนไว้ตั้งแต่อดีตในปฐมกาลมาจนถึงวิวรณ์เนี่ยทุกอย่างเป็นจริงหมดเลยค่ะ แต่จะเป็นการเชื่อมโยงที่จะให้เห็นภาพว่าพระเจ้ามีแผนการอย่างไร เหมือนกันค่ะ เหมือนโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย พระเจ้ามีแผนการอย่างไรที่จะให้สร้างตึก ใครที่จะเหมาะสมดูแล นั่นพระเจ้าวางไว้หมดแล้วค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะ ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ด เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย ถ้าท่านมีความเชื่อในพระเจ้านะคะ ท่านอธิษฐานร้องทูลขอต่อพระองค์ พระองค์จะตอบ แต่การตอบของพระเจ้าไม่เคยตรงใจมนุษย์ค่ะแต่สิ่งที่พระเจ้าตอบนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้ามอบให้กับท่าน เหมือนกับพระเจ้าได้มอบองค์พระเยซูคริสต์ให้มาเกิดในหมู่บ้านเบธเลเฮม แล้ว ขบวน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร วิธีการของพระเจ้านี่สุดยอดมากๆในการที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านี้ใน หมู่บ้านเบธเลเฮมนะคะท่านจะเห็นว่าพระธรรมลูกาและปฐมกาลบทที่สิบแปดข้อสี่เนี่ยมีความคล้ายกันนะคะ คือไม่มีสิ่งไหนที่พระเจ้าไม่ทำไม่ได้ ในพระธรรมลูกาเนี่ยเป็นการที่ทูตสวรรค์มาบอกนางมารีซึ่งเป็นสาวพรหมจารีว่าเจ้าจะตั้งท้องนะ แล้วจะประสูติพระเยซูออกมา แต่ส่วนในปฐมกาลเนี่ย เป็นการพระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมและตรัสกับนางซาราซึ่งตอนนั้นแก่ชราแล้วค่ะ ว่าจะมีลูก เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งไหนเลย ที่พระเจ้าทำไม่ได้ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะนึกถึงวันคริสต์มาสทีไรเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยข้าพเจ้าประทับใจของการ ที่ได้ไปประกาศในโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะคะมีนักเรียนสองร้อยกว่าคน แล้วก็เด็กทั้งนั้นเลยค่ะกระจอกกระแจกคุยกันตลอด วิธีการของการที่ทำให้เด็กเงียบนะคะข้าพเจ้าก็ให้อมมะนาวอ้าทำวิธีการอมมะนาวหน่อยทุกคนก็อมแล้วเสียงเงียบก็หายไปนะคะแล้วข้าพเจ้าก็ใช้ภาพในการอธิบายท่านเชื่อไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าเนี่ยอยากให้เราได้ถ่ายทอดข่าวดีให้เด็กๆรับรู้เพราะก่อนที่จะพูดจะถามว่าวันคริสต์มาสคืออะไรเขาจะตอบเป็นเรื่องของซันตาคลอสทั้งสิ้นค่ะ ข้าพเจ้าก็เล่าเรื่องราวแล้วก็ถามตอบแจกรางวัลขอบคุณพระเจ้านะคะสิ่งที่เกิดคือความสนใจของเด็กๆแต่ยิ่งกว่านั้นค่ะคุณครูทุกคนเนี่ยนั่งเงียบแล้วก็ตั้งใจฟังข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเขาได้มีโอกาสที่จะฟังข่าวดีแล้วค่ะ แล้วเขากับพระเจ้าจะต้อง ติดสนิทกันค่ะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะบังคับใครว่าเชื่อพระเจ้านะเชื่อพระเจ้านะแต่ข้าพเจ้าจะเล่าข่าวดีให้ท่านฟังเหมือนกับโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนมีโอกาสนมัสการในตอนเช้า ท่านได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าแล้ว พระเจ้ากำลังรอท่านอยู่นะคะทุกครั้งที่เข้ามาแล้วศาสนกิจบอกข้าพเจ้าว่ามีผู้รับเชื่อมีเจ้าหน้าที่รับเชื่อข้าพเจ้าชื่นบานจริงๆและมีสันติสุขจริงๆข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าผู้ที่ได้รับฟัง เรื่องราวของพระเจ้าท่านเองก็จะต้องนำไปไตร่ตรองและคิดและเรียนรู้จักเพราะสิ่งเหล่านี้คือความจริงที่ปรากฏมา สองพัน กว่าปีมาแล้วนะคะ ใน คำอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของคำพยากรณ์นะคะในอิสยาห์บทที่เจ็ดข้อสิบสี่ เชื่อมโยงกับพระคัมภีร์ใหม่มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามเนี่ยสำเร็จแล้วค่ะ เพราะมีคำพยากรณ์ว่าพระเยซูคริสต์จะบังเกิดเจ็ดร้อยปีผ่านมาแล้วพระเยซูคริสต์ก็บังเกิดสุดยอดไหมคะ สุดยอดจริงๆแต่ถามว่าเราจะจำพระวจนะธรรมของพระเจ้าได้หมดไหมมีก็มีอาจารย์บางคนที่จำได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เชื่อมโยงจะเห็นภาพเลยนะคะว่าพระวจนะธรรมที่พระเจ้าเขียนไว้ตั้งแต่แรกสำเร็จในสมัยพระเยซูคริสต์ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวัน อันสำคัญนี้นะคะท่านมาดูนะคะมารีซึ่งเป็นผู้หญิงที่เป็นคนเล็กๆคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีประวัติอะไรเลยแต่ทำไมพระเจ้าเลือกคนนี้ค่ะ แสดงว่าเธอจะต้องเป็นคนที่รักพระเจ้าเป็นคนที่ติดสนิทกับพระเจ้าพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาบอกว่านางจะตั้งครรภ์ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นเราเราจะตกใจไหมคะตกใจค่ะ แต่คงไม่ใช่เราเพราะเราไม่ได้เป็นคนดี ไม่ได้เป็นคนดีเยี่ยมเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะนางมารีเป็นแบบอย่างค่ะของการที่จะยอมรับแม้เธอรู้ว่าถ้าเธอท้องขึ้นมาคนที่เล่นงานเธอคนแรกคือคู่มั่นโยเซฟแน่นอนและหลังจากนั้นก็ครอบครัวเธอสังคมเธอถูกขว้างปาแน่นอนแต่พระเจ้าเตรียมการไว้แล้วพระเจ้าเองก็บอกโยเซฟนะคะว่า อย่าให้อยู่กับนางมารี มารีนะคะ เพราะว่าพระเจ้าจะ ประสูติพระเจ้าเสด็จมาในครรภ์ของเธอและจะประสูติ จะเห็นว่าในลูกาบทที่หนึ่งข้อสี่สิบแปดนะคะเพราะพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันต่ำต้อยของทาสของพระองค์หมายถึงนางมารีนะคะนี่แน่ตั้งแต่นี้ไปคนทุกยุคจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุก ท่านเห็นนางมารีไหมคะ เป็นบุคคลหนึ่งในพระคัมภีร์ที่ได้รับการยกย่องเป็นแม่ตัวอย่างคนหนึ่งที่มีความอดทน เห็นวิถีชีวิตของพระเยซูมาตั้งแต่เด็กเห็นการอัศจรรย์มากมาย เห็นการประกาศของพระเยซูคริสต์และเห็นพระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนกางเขน เธอได้รับการยกย่องค่ะแม้ว่าชีวิตเธอจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ผู้ที่รับใช้พระเจ้าค่ะ แม้ว่าในมนุษย์ จะไม่ได้มีชื่อเสียงแต่พระเจ้าจดจำสิ่งเหล่านี้ไว้พระเจ้าจะรู้ว่าเรา ผู้ที่เชื่อพระเจ้าได้ทุ่มเทอย่างไรในการรับใช้พระเจ้านะคะข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะว่าโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่เชื่อพระเจ้าได้สำแดงความรักค่ะแล้วก็ได้ประกาศกับเพื่อนๆรอบๆตัวเราด้วยนะคะ มาดูการอัศจรรย์ที่สองที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเบธเลเฮมนะคะหมู่บ้านเบธเลเฮมเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่มีผู้ยิ่งใหญ่สองคนที่เกิดที่นี่คนหนึ่งคือกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวยิวนะคะคนที่สองคือองค์พระเยซูคริสต์นะคะในมัทธิวบทสองข้อหกบ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดียจะไม่เป็นบ้านที่เล็กน้อยที่สุดในสายตาของพวกผู้ปกครองแผ่นดินยูเดีย บ้านเบธเลเฮมเนี่ยค่ะคือพระเยซูเนี่ยอยู่ที่แคว้นกาลิลีอยู่ที่ เอ่ออะไรอะนาซาเรตแล้วก็ ต้องเดินทางลงมาที่ เอ่อเบธเลเฮมเนื่องด้วยมีการจดทะเบียนสมโนครัวอะไรมากมายนะคะเดินทางมาที่นั่นระยะเวลาของการเดินทางเนี่ยนะคะร้อยกิโลค่ะจากนาซาเรตถึงเบธเลเฮม แต่ทุกอย่างพระเจ้าได้สำแดงแล้วว่าบ้านเล็กๆหมู่บ้านที่ไม่มีคน รู้จักจะกลายเป็นหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่ท่านคะการรับใช้พระเจ้าเหมือนกันค่ะบางครั้งเราเป็นคนเล็กๆตัวเล็กๆไม่ได้มีความสามารถไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งไม่ได้โต้แย้งเก่งแต่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้เหมือนท่านกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนท่านให้การบริการแก่ผู้ป่วยด้วยเต็มใจนี่คือการรับใช้พระเจ้าอย่างหนึ่งแล้วนะคะเพราะข้าพเจ้าพูดทุกครั้งว่าการที่ท่านมีโอกาสมาทำงานในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนพระเจ้าเรียกและเลือกท่านแล้วค่ะ ท่านถึงได้มีโอกาสในการรับใช้พระเจ้าในพันธกิจของการรักษา แต่ในหน้าที่ที่ต่างกันค่ะ มาดูการอัศจรรย์อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนเลี้ยงแกะคนเลี้ยงแกะเป็นคนที่อาชีพที่ต่ำต้อยที่สุดอะไรก็ต่ำต้อยหมดแต่เป็นคนที่ได้รับข่าวดีคนแรกเขาเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนาทูตสวรรค์มาบอกข่าวดี โอ้ ถามว่าเขาตกใจไหมก็คงตกใจอะค่ะแต่ว่าทูตสวรรค์ก็คงมาแบบเขาก็คงกลัวโอ้มันคงเป็นเรื่องจริงเขาก็เลยพากันมาเข้าเฝ้าพระกุมาร ที่โรงวัวค่ะ แล้ว ไม่ใช่อยู่เฉยนะคะเรื่องราวทั้งหมดนี้คนเลี้ยงแกะนี่แหละนำไปพูดต่อค่ะนำข่าวดีนี่แหละไปพูดต่อข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า คนเลี้ยงแกะก็คงตื่นเต้นและเล่าอย่างสนุกสนาน มาดูอีก การอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะคะทำไมพระเยซูคริสต์มาเกิดในรางหญ้าอยู่ในโรงวัวทำไมไม่เกิดในที่ที่สวยงามทำไมไม่เกิดที่ที่ มี ทุกอย่างอำนวยความสะดวกถามว่าพระเจ้าทำได้ไหมคะทำได้ค่ะแต่พระเจ้าไม่ทำพระเจ้าจะทำให้เรารู้ว่าแม้แต่ของเล็กน้อยที่ไม่ได้เห็นในสายตามนุษย์ก็มีความสำคัญค่ะเพราะฉะนั้นภาพขององค์พระเยซูคริสต์เกิดในรางหญ้าเป็นภาพที่สวยงาม ออกมาแต่ถามว่าในโรงวัวนั้น <laughs> มันจะมีกลิ่นไหมมันคงมีกลิ่นพอสมควรนะคะแต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาอย่างอัศจรรย์แล้วท่านก็จะเห็นว่าภาพของวันคริสต์มาสก็จะมีโรงวัวมี โรงวัวซึ่งมีรางหญ้าที่พระเยซูคริสต์นอนสมัยก่อนคงเป็นฟางอ่ะแต่ว่าก็มีผ้าพันองค์พระเยซูก็คงไม่คันนะคะ ประมาณนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่า ในลูกาบทที่สองข้อเจ็ดไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา คือพระเจ้าก็มีแผนการไว้หมดแล้วว่าองค์พระเยซูคริสต์ต้องเกิดในโรงวัว อัศจรรย์จริงๆค่ะ พระเจ้าที่ใหญ่ที่สุดพระเจ้าที่สร้างทุกสิ่งพระเจ้าที่เป็นเจ้าของทุกสิ่งยอมมาเป็นมนุษย์แล้วเกิดในรางหญ้าท่านดูสิคะพระองค์ถ่อมขนาดไหนแล้วเราล่ะ แม้เราจะมี อะไรอะเขาเรียกว่าตำแหน่งที่ใหญ่โตหรือมีลูกน้องเยอะ เราเองต้องถ่อมใจเช่นกันค่ะเพราะพระเจ้าเป็นแบบอย่างของการถ่อมใจนะคะมาดูการอัศจรรย์ที่สามนะคะอัศจรรย์แห่งดวงดาวข้าพเจ้าชอบมากๆเลยนะ ถ้าถามว่าเรื่องราวอะไรที่ข้าพเจ้าชอบคือดวงดาวที่นำนักปราชญ์สามคน จากแดนไกล ข้าพเจ้าก็พยายามค้นหาว่าแดนไกลนี้มันไกลแค่ไหนอะมันก็เป็นดินแดนเมโสโปเตเมียหรือไงเนี่ยคือไกลจากเอ่อที่พระเยซูคริสต์บังเกิดไกลมากจริงๆระยะเวลาของการเดินทางมา ต้องประมาณหกเดือนค่ะถึงจะมาถึง เบธเลเฮมค่ะ ประมาณหกเดือนนะคะนักวิชาการเขาพูดไว้อย่างนั้น ถามว่านักปราชญ์สามคนเนี่ย มาแค่สามไม่ใช่ค่ะก็คงมีกองคาราวานมาแล้วข้ามน้ำข้ามเรือข้ามทะเลทรายสำคัญคือข้ามทะเลทรายมุ่งมั่นที่จะมาเข้าเฝ้าองค์พระเยซูคริสต์นักปราชญ์สามคนเนี่ยเปรียบเหมือนกษัตริย์ค่ะของต่างแดน ต้องเข้ามานำสิ่งที่ดีที่สุดมอบให้กับพระเจ้าคือทองคำกำยานและมดยอบข้าพเจ้าเชื่อนะคะว่าท่านฟังหลายๆครั้งท่านคงรู้ความหมายแต่ท่านอย่าลืมนะคะทองคำในสมัยก่อนก็มีความสำคัญในสมัยนี้ก็ราคาแพงเหลือเกินทองคำนะคะนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้พระเจ้าแล้วท่านล่ะ ท่านได้นำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้พระเจ้าโดยผ่านการทำงานในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนหรือไม่ ท่านคะนี่เป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่โหราจารย์ทั้งสามคนมา สิ่งที่เขาคิด น่าจะเกิดในรั้วในวัง แต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ ที่เกิดคือในโรงวัวท่านดูสิคะสิ่งมหัศจรรย์ที่พระเจ้าปูพื้นฐานของเรื่องราวข่าวดีนี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ใน ความตั้งใจของนักปราชญ์เนี่ยข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าท่านมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อดทนรอนแรมมายังไงยังไง ต้องไปที่ดวงดาวดวงนี้เพราะว่าดวงดาวดวงนี้เคลื่อนค่ะเคลื่อนมาแล้วมาหยุดอยู่ใต้ รางหญ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เกิด ในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะจริงๆแล้วนักปราชญ์เนี่ย มาเข้าเฝ้าพระกุมารเนี่ยตอนนั้นพระกุมารเริ่มที่จะ สองใกล้สองขวบนะคะแต่เวลาเราผูกเรื่องราวเนี่ยท่านก็จะเห็นภาพทั้งหมดในภาพคือมีนักปราชญ์มีคนเลี้ยงแกะมีทูตสวรรค์มีโรงวัว แต่มันเกิดในวิถีประมาณสองปีที่พระเยซูคริสต์ประมาณสองขวบนะคะ สิ่งอัศจรรย์ที่สุดคือข่าวดีค่ะ ทูตสวรรค์เนี่ยค่ะเป็นผู้นำข่าวดีนะคะ สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงค่ะ ความรักของพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ อัศจรรย์ในความรักของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทสามข้อสิบหกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักท่านทุกคนค่ะ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะ ในในห้องประชุมนี้ก็อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจนะคะท่านสามารถถามได้นะคะถามศาสนกิจหรือถามถ้าพี่แพมเดินผ่านถามเลยค่ะว่าหมายความว่าอย่างไร เพราะว่าพระเจ้า ทรงรักโลก เพราะฉะนั้น ของขวัญ มากมายของขวัญที่ยิ่งใหญ่เนี่ย คืออะไร ของขวัญที่ยิ่งใหญ่พระผู้ไถ่เสด็จมาทรงช่วยปวงประชาให้หลุดพ้นจากบ่วงมาร จงเชื่อและวางใจบอกใครๆถึงข่าวดีสันติสุขนั้นจงมีมวลมนุษย์ทั่วโลกา ท่านคะพระเจ้ามอบของขวัญให้ท่านทุกคน ท่านแกะของขวัญนนั้นหรือยัง หรือคริสต์มาสผ่านไปเออก็แค่แบบเฉลิมฉลองแล้วก็ผ่านไป ท่านแกะหรือยังคะ ท่านเห็นองค์พระเยซูคริสต์หรือยัง ท่านเห็นข่าวดีหรือยังคะ ที่จะนำของเหล่านี้ไปให้ผู้อื่น เชื่อมโยงกับพระเยซูคริสต์สั่งไว้ว่าจงประกาศข่าวดีไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกค่ะ คริสต์มาสปีนี้ท่านเตรียมของขวัญอะไรสำหรับพระเจ้าบ้างค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะทุกท่าน ในวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะ ขอร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่การเฉลิมฉลองคริสต์มาสนั้นจะเต็มไปล้นไปด้วยสันติสุข และมีความเข้าใจถึงข่าวดีของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนและเจ้าหน้าที่ทุกท่านให้อยู่ในสันติสุขในพระองค์ และทำงานด้วยสันติสุขในพระองค์ มอบกายและชีวิตและหัวใจในการทำงานเพื่อให้ผู้ป่วยได้สัมผัสความรักของพระองค์ พระองค์ขอมอบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกท่านไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ อธิษฐานทูลขอโดยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบพวงน้ำกระแสชน ฟอกเรื่องดวงกามล ผู้ถูกชน พ้นราคี อาเมน